สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชาร์จ DC ที่สถานีชาร์จของ PTT ก็คือ EV Station Plus ของ PTT ครับ เบื้องต้นเราก็ต้องมีแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ EV Station Plus
หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วก็ผูกบัตรเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าตาของแอปกันเลยครับ EV Station Plus ของ PTT นะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้ก็จะมีรูป Home รูปแผนที่รูปสแกน QR Code เวลาแล้วก็ตัวคนนะครับ นี่เราจิ้มเข้าไปที่แผนที่ก็จะเห็นว่าจังหวัดขอนแก่นนี่ในตัวเมืองมี 2 ที่นะครับ ก็คือ PTT หลังโรงพยาบาลราชพฤกษ์ แล้วก็ PTT แยกเจริญศรี และตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผม จิ้มไปที่แยกเจริญศรีก็จะมีหัวชาร์จตามนี้ครับ AC Type 2 DC CHAdeMO แล้วก็ DC CCS Combo 2 ครับ ของเราจะชาร์จด่วนเราเลือก DC CCS Combo 2 ครับ เมื่อเลือกสถานีชาร์จเสร็จแล้วเราก็เลือก Book Now ครับ ขณะนี้เวลา 10โมง9นาทีเราจะสามารถเลือกเวลาชาร์จได้อีกทีก็คือ 11โมงถึง 11โมง50 เป็นรอบการชาร์จรอบละ 50 นาทีนะครับ เราต้องไปให้ทันเวลาที่เราจองไว้ด้วย โอเค เราจิ้มที่ 11โมงถึง 11โมง50 แล้วกดจองครับ หลังจากกดจองก็จะมีข้อมูลการจองแล้วก็ยืนยันการจอง เวลานะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมจอง 20 บาท ถ้าผูกบัตรไว้แล้วใส่ข้อมูลรถไว้แล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ ก็จะหักเงินจาก บัตรที่เราผูกไว้นะครับ แล้วก็ ขึ้นสถานะต่างๆ ว่าเราจอง ที่สถานีชาร์จขอนแก่นเป็น DC CCS Combo 2 ครับ เวลา 11 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา50 นาที ค่าไฟ 7.50 กิโลวัตต์ ก็คือ 7 บาท 50 ต่อ กิโลวัตต์อาวนั่นเองครับ โอเคครับ กดสำเร็จครับ และเมื่อเรา ทำการจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หน้าแรกของเราเราก็สามารถกดที่เวลาตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ดูที่ข้อมูลการจองชาร์จนะครับ นี่ก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปข้ามไปที่การชาร์จเลยดีกว่าครับ พอถึงที่หัวชาร์จแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้รอเวลาครับอีก 2 นาที ผมก็จะถอดหัวชาร์จตัวนี้คือเป็น CCS Type 2 ตัวนี้ครับ ไปเสียบที่รถเรานะครับ
ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป EV Station Plus ครับ แล้วก็กดตัวสแกน QR Code ครับ แล้วก็กดคำว่าสแกนครับ แล้วก็นำมาสแกนที่ช่องของ CCS Type 2 ที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็กดเริ่มชาร์จครับ แล้วก็กดเริ่มครับ กำลังเชื่อมต่อกับเครื่องนะครับ โอเค เริ่มชาร์จครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอ เข้ามาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถตอนนี้ก็กำลังขึ้นสถานะชาร์จครับ ชาร์จกำลังไฟอยู่ที่ 33 กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้แบตผมอยู่ที่ 89% ใช้เวลาอีกแค่ 19 นาทีแบตก็จะเต็มครับ โอเคครับ แล้วผมก็สาธิตการชาร์จที่สถานี DC ของ PTT ให้ชมแล้วนะครับ ผ่านไป 5 นาทีนะครับ จากแบต 89 แบตขึ้นมา 91 ก็คือค่าชาร์จอยู่ที่ 21 บาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวผมจะหยุดชาร์จนะครับ ตอนนี้ ยืนยันการหยุดชาร์จครับ โอเคครับ เครื่องตัดกำลังไฟเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บหัวชาร์จกันครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับ หักค่าจองเรา 20 บาทครับ เราก็จะจ่ายอยู่ที่2บาท50 เพราะว่าค่าจองเราชำระไปแล้ว แบตขึ้นมา 3 กิโลวัตต์ครับ จาก 89 เป็น 92 แล้วก็สามารถขับต่อได้ ในช่วง 80 ถึง 80 กว่าถึง 100 ก็คือแบตจะชาร์จช้ากว่าปกติอยู่แล้วครับ และนี่ก็เป็นการสาธิตวิธีการใช้ DC Station ของ PTT นะครับ ชื่อสถานีว่า EV Station Plus ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ